อานาปานสติก็คือลมหายใจได้ตลอดเวลาถูกไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอน
ใช่ครับ
หรือนับนับกระไดลงจากบ้านหรือว่าไปบ้านเพื่อนหรือว่าจะไป ร้านอาหาร
ทุกที่ครับ
คราวนี้ก็จะแบบ ก็ก็จะนับกระไดตลอดเวลาเลยค่ะว่ามีกี่ขั้นที่บ้านกี่กระไดที่บ้านเพื่อนแล้วแล้วแต่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นไรคะ
จริงๆการนับกระไดเนี่ยนะ มันก็เป็นการที่เรามีอะไรอย่างหนึ่งกำกับสติอยู่นะ แต่ถ้าเราพูดในแง่ของการเจริญสติเนี่ยนะ การนับกระไดนั้นมันต้องประกอบกับการสำรวจเข้ามาสังเกตเข้ามาถึงความต่างภายใน เช่นพอเรานับกระไดเนี่ยนะ คุณฮอลลี่ลองสังเกตนะ เรานับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ไปเนี่ยถ้าถ้าหากว่ากระไดมันมีอยู่แค่ไม่กี่ขั้นเนี่ย มันจะนับได้สม่ำเสมอ แต่ถ้ามีกระไดหลายขั้นเราต้องลงหลายชั้น เนี่ยมันจะเริ่มต่างแล้ว เสียงในหัวของเราเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิม มันมันจะเหมือนกับหนึ่ง สอง สามแล้วแผ่วไป แล้วกลายเป็นเอ๊ะเมื่อกี้นับถึงเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถ้าเรามีสติมีสมาธิดีนะ จะกี่ชั้นกี่ขั้นเนี่ย เสียงในหัวของเราจะเท่าเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่าเดิมเป๊ะเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าใจเราไม่วอกแวกไปไหน อันนี้สะท้อนว่าจิตของเราเป็นสมาธิอยู่นะ เนี่ยคือไม่ใช่นับอย่างเดียว ในการเจริญสติเราสังเกตเข้ามาด้วยว่าจิตของเราเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงอยู่ ถ้าหากว่ามันเป็นสมาธินะ เสียงในหัวของเราจะสม่ำเสมอ แล้วก็เสียงในหัวของเราจะไม่หายไปไหน มันจะคงเส้นคงวา เราจะไม่ไปนึกถึงเรื่องอื่น แต่ถ้าหากว่าจิตของเราไม่เป็นสมาธิเสียงในหัวมันจะไม่เท่าเดิม มันจะแกว่งนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วหายนะ แล้วเสร็จแล้วก็มานับใหม่ อ่า สี่ ห้า หก อะไรเงี้ยนะ ตัวเนี้ยเป็นข้อสังเกตนะครับ คุณฮอลลี่ลองดูว่าเสียงในหัวของเราสม่ำเสมอไหมนะ
ค่ะ
มัน มันสะท้อนให้เห็นว่าจิตของเรามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ และตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะสังเกตเข้ามาว่าจิตนะเป็นสมาธิ เท่าเดิมหรือว่าไม่เที่ยงนะ จิตฟุ้งซ่านนะ มีความฟุ้งซ่านเท่าเดิมหรือว่าต่างไปเรื่อยๆนะ อันนั้นคือการเจริญสตินะครับ
ค่ะ
เข้าใจนะ
เพราะปกติก็จะแบบว่าไปที่ไหนก็จะแบบว่าพยายามนับอะค่ะนับกระไดว่า อยู่ที่บ้านตัวเองก็แล้วแต่ก็คือหรือไปที่ไหนก็จะ ไปตามบ้านเพื่อนหรือว่าไปตามตามร้านอาหารก็จะนับกระไดตลอดเลยไม่ไม่ทราบว่ามันมันมันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
มัน มันมันก็เป็นสติ มันก็เป็นสติ แต่เป็นสติธรรมดา นะ เป็นสติแบบโลกโลก ที่เราก็ดีที่มีติดตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะ ทำให้มัน advance ขึ้นนิดนึง ก็คือสังเกตด้วยว่าจิตของเราเนี่ย นะ มันมีความคงที่ได้ยินเสียงตลอดสม่ำเสมอหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ มันแกว่งๆ นะ